จ้าพี่น้องมาเด้อ มากินแลงนำเดียว มื้อนี้กินแลงกับเพิ่นเลย กินแลงกับจี่เห็ดตาบ เห็ดตาบ เห็ดโปะใหญ่นะพี่น้องหั่นน่ะ กำลังปิ้ง มันละแซ่บคือปิ้งเห็ดละโงกอยู่บ่เนาะพี่น้อง เห็นแต่ยายแต่ขี้โบกเพิ่นปิ้งเห็ดละโงก บาดนี้ก็ยายเขาก็ออมก็อิจฉาเนาะ โอ้ ว่าสักมื้อมีได้นำบ่เห็ดละโงก เห็ดละโงกทางนี้ผัดมีออกพี่น้อง บัดนี้ผัดเห็ดตาบใหญ่ผัดพอได้กินได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ถนอมอาหารไว้เนาะ อันนี้น่ะนะ มาปิ้ง ปิ้งเห็ดตาบใหญ่ มันละแซ่บคืออันปิ้งเห็ดละโงกของอันยายแต่คิดโบกอยู่บ่ ยายเขาก็ออมเห็นก่อนว่าเห็นแต่เพิ่นลงคลิป โอ้ย อิจฉาเด้ว่ะ บัดนี้มื้อนี้ยายเขาก็ออมพอได้เห็ดตาบใหญ่หั่นน่ะพี่น้อง บัดนี้เลยล้าง ล้างแล้วจะมาปิ้ง ปิ้งกินลองเบิ่งจ้ำแจ่วคักๆนะพี่น้อง มาเด้อ มากินนำเดียวเด้อ บัดนี้กะโซนหนึ่งกะหั่นน่ะ ได้หม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ ถนอมอาหารไว้เนาะ ต้มมื้อเริ่มมีได้อันอยู่อันกินเนาะ เอ็ดเสือพกเสือบาตรนั่นนะพี่น้อง ไปวัดไปวา ต้มไว้เสือช่องฟรีซ อันนี้นะ แปลว่าถนอมอาหารสิ่งหนึ่งเนาะ ไว้ มื้อเริ่มมีได้เฮาขาดเขิน ก็เอาอันนี้มาเอ็ด ออกมาเอ็ดพี่น้อง สูตรนี้นะจะปิ้งกินลองเบิ่ง แดะแจ่วคักๆนะพี่น้อง เสิร์ฟมะนาว จ้ำตุ้ยมันน่ะแซ่บอยู่บ่ คือยายแต่คิดโบกอันปิ้งเห็ดละโงกอยู่บ่ ยายเขาก็ออกมาเห็นก่อนบัดนี้นะ เห็ดละโงกคนมีออกจักเทื่อเนาะ มันฝนมีแฮงคือทางบ้านยายแต่คิดโบกบ่ ฮ้อนอบอ้าว ตะลบอบโอนขนาดความฮ้อนนะ คือเลยแม่นฮ้อนย้อนอันเห็ดตาบเห็ดโปะอันนี้บ่เนาะ ดอกบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ยหั่นน่ะ เป็นตาจะอ่อนอ่อนซอนให้ไปหากะ มีได้ไปกว้างกระโดดดอกพี่น้อง ผัดการยะน้ำโง่น้ำอันนั้นเด่นเนาะพี่น้อง โซนนี้นะถนอมอาหารไว้นะ มาต้มไว้จะเฮาช่องฟรีซพี่น้อง เสื้อถุง มื้อเลยไม่ได้แนวอยู่แนวกินเนาะ เสื้อพกเสื้อบาตร กะเอาออกมาเอ็ดมา จะซุปกะซุปก้อย เสิร์ฟเบอร์ผักข้าวไหม้แจ่วโคเนาะ โลดน้ำปลาแดะเสิร์ฟพี่น้อง อันนี้นะมาปิ้งมาย่างมากินแลงนำเดเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆจ้า คลิปนี้ก็เท่านี้แล้ว ขอบคุณ สวัสดีค่ะ